สวัสดีครับ ทุกท่านวันนี้ผมอยู่ที่ปราสาท บ้านไพล ปราสาทบ้านไพลนี่เคยได้ยินไหมครับ ปราสาทบ้านไพลตั้งอยู่ที่บ้านปราสาทตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เดิมนะครับจะมีปราสาท3หลังครับ มีหลังนี้นะครับ ซึ่งพังมาแล้วหลังซ้ายสุด หลังตรงกลางและหลังขวามือซึ่ง อันนี้คือทิศเหนือ อันนี้คือทิศใต้แล้วก็ตรงกลาง นะครับ เป็นศิลปะแบบขอมแบบปาปวนนะครับ ผมอ่านมานะครับ ก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับ ใครที่ชอบแนวศึกษาโบราณคดีโบราณประวัติศาสตร์ นะครับ ปราสาทบ้านไพล สวยงามเนาะ ปราสาทบ้านไพลมาไม่ยากครับ ห่างจากตัวปราสาทแค่ ไม่ถึง10 โลครับ มากันได้เลย ค้นหาใน GPS ครับ